อยู่แถวๆนี้แหละ
คุณอวันตียืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
จะกลัวฉันทำไม ฉันมาดีไม่ได้มาหักคอพวกเธอนี่
ขึ้นชื่อว่าผีใครก็กลัวทั้งนั้นแหละค่ะ
ก็จริง
แล้ว ทำไมอาม่าถึงเพิ่งจะมารู้สึกได้ล่ะคะคุณนวันตีเขาตามฝนมาตั้งแต่ที่วัดเขามีแล้วนะคะ
ตอนนั้นพลังอียังไม่แรงเท่านี้ แต่ตอนนี้อัวรู้สึกได้ ว่าอีอยู่ใกล้ๆอัว แต่เดี๋ยว เมื่อกี้ลือพูดถึงชื่อคุณอวันตี
ใช่ค่ะคุณอวันตี
เจ้าของตลาดเจริญลาภที่เมื่อก่อนเขาลือกันว่า อีหนีตามชู้ไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนใช่ไหม แต่ แล้วทำไมอีถึง กลายเป็น ผี
อย่าบอกนะว่า
ใช่ค่ะ คุณอวันตีเธอเป็นเจ้าของตลาด แต่ว่าเธอไม่ได้หนีตามชู้ไปนะคะ แล้วก็ เธอตายแล้ว คือ คุณอวันตีเสียชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุค่ะว่าใครเป็นคนฆ่า แล้วก็ถูกนำร่างไปฝังไว้ใต้ต้นตะเคียน ที่ฝนเป็นคนทำความสะอาด นางฟ้าคนนั้นอาม่าจำได้ไหมคะ แล้วคุณนวลตีก็สื่อสารกับฝนได้แค่คนเดียว แต่บางทีที่ฝนดูไม่ค่อยเป็นตัวเองก็เพราะว่า คุณนวลตีเข้าสิงร่างฝนนะคะ
รวมถึงตอนที่ แกเอาไม้ฟาดอีนางเจ๊ใจนั่นด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนที่ฝนไปดื่มกับคุณชยุทธจนเมาอะค่ะ
มีหน้าล่ะ ปกติแล้วอ่ะ แกไม่ดื่มเหล้าแค่ได้กินเนี่ยแกก็จะอ้วกอยู่แล้ว
คุณนวลตีก็เข้าสิงฝนได้เฉพาะตอนกลางคืนค่ะ
นั่นน่ะสินะ เมื่อกี้ ฉันลองพยายามเข้าสิงเธอแต่ก็เข้าสิงไม่ได้ ฉันก็ลืมไปว่ามันตอนกลางวัน ฉันติดต่อกับเธอได้แค่พูดคุยเท่านั้นนะ
คุณนวลตีเขาติดต่อฝนได้แค่คนเดียวค่ะ ก็เลยมาขอให้ฝนช่วยหาฆาตกรตัวจริงว่าใครเป็นคนฆ่าเธอ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของเธอ ไม่ให้กลายไปเป็นสัมภเวสีไม่ได้ไปผุดไปเกิดอะค่ะ นี่ ทุกคนเชื่อที่ฝนเล่าใช่ไหมคะ
ก็ลองไม่เชื่อสิ ฉันจะหักคอ
คุณนวลตีบอกว่าถ้าไม่เชื่อจะจับหักคอค่ะ
ไม่เชื่อ
เชื่อมากเลยนะเชื่อจริง
เชื่อ เชื่อ
ฝน แล้วคุณชวินรู้เรื่องนี้ไหมแก
รู้ค่ะ เขากับฝนกำลังตามหาฆาตกรตัวจริงอยู่ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นใครก็ได้ ในบ้านหลังนั้น
แกถึงต้องอยู่ที่บ้านหลังนั้นใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อตามหาความจริง
โถเอ้ย น่าสงสารจริงๆคุณอวันตี